นิยายเสียงเรื่อง นางบำเรอจอมโจรชีค เขียนโดย My Darling ปฐมบทของการกำเนิดโจร ณ วังทรายฟาน แคว้นสารบัด นครสารมัดดียะ เสียงร้องจ้าที่ได้ยินทำให้ทุกคนนั้น ซึ่งกำลังรอรุ้นด้วยความดีใจแทบกระโดด แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เสียงร้องก็แผดจ้าขึ้นอีกครั้ง ทุกคนในที่นั้นต่างหันสบตากันอย่างฉงนงงงวย หมอการีมเดินนำออกมาจากห้องคลอดชั่วคราว ซึ่งก็คือห้องห้องหนึ่งในวังทรายฟาน แคว้นสารบัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็เห็นทรายสีทอง สะท้อนแสงกับดวงอาทิตย์ ที่นี่มีโรงพยาบาลเล็กๆ ที่มีหมอเก่งฉกาจตั้งอยู่ไม่ไกลจากวังทรายฟาน แต่เพราะความเป็นห่วงของชิคฟารุกไฮลุสบิน มาลิกี ที่มีต่อชีคา ฮาริมา ภรรยาสุดที่รัก ซึ่งมีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนัก ชีคผู้ครองแคว้นสารบัดจึงให้หมอมาทำคลอดเสียที่วัง หมอหนุ่มใหญ่ส่งยิ้มมาก่อน แล้วเดินนำพยาบาลสองคนออกมา ในอ้อมแขนของนางพยาบาล มีร่างน้อย ที่ห่อหุ้มด้วยผ้าขนหนูทั้งสองคน ชีคฟารุกแทบจะปรีเข้าไปหาคุณหมอ ดวงตาคม กวาดมองทารกน้อยทั้งสองคน ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ลูกข้า ทั้งสองคนเลยเหรอ หมอ ใช่แล้วขอรับ ท่านชีคได้ลูกชายฝาแฝดขอรับ ชีคฟารุกน้ำตาปริ่มหน่วยตา นี่คือของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่สุด ร่างสูงสง่าผ่าเผย ในชุดโต๊ปสีขาว มีเสื้อคลุมสีน้ำตาล ปากดิ้นทอง ที่ปกมีลวดลายสวยงาม สวมทับ บนศีรษะมีผ้าคลุมสีน้ำตาลทอง และคาดทับด้วยเชือกถักอีกัน ผู้ครองแคว้นหนุ่ม สาวเท้าเข้าไปใกล้ทารกฝาแฝดตัวน้อย คนไหนเกิดก่อนหรือ หมอ เสียงกังวานแฝงไปด้วยอำนาจบารมีถาม คนทางขวาขอรับ เมื่อได้รับคำตอบ มือใหญ่สั่นเล็กน้อย ก็ยื่นออกไปหาร่างน้อย ทางขวามือ ข้าขออุ้มลูกหน่อยได้ไหม ได้สิขอรับ พยาบาลส่งชีกน้อย ให้กับท่านชีกฟารุก หมอ สั่งนางพยาบาล เราพันก็ยิ้มยินดี ที่ได้เห็นทารกน้อยอยู่ในอ้อมแขนของผู้เป็นบิดา เด็กน้อยปิดกายตอบรับสัมผัสอ่อนโยนนั้นเล็กน้อย เรียกรอยยิ้มบางๆจากผู้เป็นบิดาได้อย่างน่าดู ฟารุกเอื้อนเอ่ยขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ก่อนจะหลดปลายจมูกโด่งแหลมลงบนแก้มนุ่มของลูกน้อยเบาๆคนนี้ ข้าให้ชื่อว่า เรฮาน ส่วนคนนั้นทารกน้อยในอ้อมแขนถูกส่งคืนให้กับนางพยาบาลและรับร่างน้อยของผู้ชายอีกคนทารกแฝดผู้น้องปิดหน้าไปมาแถมยังทำปากขมุบขมิบ <laughs> ลูกข้าคนนี้ ถ้าจะเสียวหน้าดู ชีคฟารุกกดปลายจมูกลงบนแก้มนุ่มๆของลูกแฝดคนน้องข้าจะให้ชื่อว่าเรยัตแข็งแรงดีทั้งคู่ขอรับ หมอบอก เหมือนกันอย่างกับแกะ แล้วข้าจะรู้ได้ยังไง ว่าคนไหนเป็นคนไหน เด็กแฝด ย่อมมีส่วนที่แตกต่างกัน วันนี้ชีคน้อยยังไม่ลืมตาเราก็เลยยังเห็นว่าทั้งคู่เหมือนกัน หมอหมายความว่า ถ้าลูกของข้าลืมตาแล้วเราจะเห็นความแตกต่างกันหรือ เพราะไม่เคยมีลูกแถมยังเป็นลูกแฝดอีกด้วยทำให้ชีคหนุ่มถึงกับตื่นเต้นจนเนื้อตัวสั่น ขอรับ ข้าเองก็ไม่แน่ใจแต่อยากให้ท่านรอดูเวลาที่ชีคน้อยลืมตา ข้าว่าท่านคงได้เห็นความแตกต่างก็เป็นได้ ชีคฟารุกยิ้มกว้างหากจำได้ว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่เกือบลืมไปเลย ชีคาล่ะเป็นยังไงบ้างหมอ นางสบายดีแข็งแรงดีหรือเปล่าหมอค้อมศีรษะลง ก่อนตอบเสียงเบากว่าเดิมตอนนี้ชีคาปลอดภัยขอรับ แต่ นางอ่อนแอมาก ข้าเกรงว่าการเลี้ยงลูกแฝดจะทำให้นางไม่ไหว หัวคิ้วของชีคฟารุกขมวดมุ่น เขารู้ดีว่าเมียรักมีร่างกายไม่แข็งแรง ชีคาฮาริมาเจ็บอ่อนๆแอดๆมาตลอด ถึงกระนั้นเธอก็ประสงค์จะมีลูกให้กับเขาแล้วเธอก็ทำให้เขาดีใจจนบอกไม่ถูกร่างสูงเดินเข้าไปในห้องของชีคาที่ยังนอนอยู่ดูร่างกายของเธอหลังจากคลอดลูกให้เขานั้นบอบบางและซีดเซียวมาก ความเป็นห่วงทำให้ชิคฟารุก นั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงกุมมือบางเย็นเฉียบของเธอไว้แน่นดูเหมือนเมียรักจะรู้สึกตัว และรับรู้ได้ถึงแรงบีบกระชับที่ฝ่ามือด้วยความเป็นห่วง เธอลืมตาขึ้นมองหน้าสามีด้วยดวงตาฉ่ำชื้น ลูกของเราเหรอเจ้าคะท่านพี่ หมอคงพาไปนอนที่ห้องข้างๆแล้วล่ะฮาริมา ขอบคุณที่เจ้ามอบลูกชายให้ข้าถึงสองคนลูกชาย สองคนเหรอเจ้าคะ ท่านพี่หมายความว่ายังไง เรามีลูกแฝดเหรอเจ้าคะ ใช่ที่รัก เราได้ชีกแฝดตัวน้อยเป็นของขวัญล้ำค่ามากทีเดียวชีคาฮาริมาถึงกับน้ำตาไหลพรากเพราะความดีใจ แต่การที่เธอดีใจมากเกินไปทำให้เธอหายใจไม่คล่อง ฮาริมากระแอมกระไอออกมาหลายครั้ง จนชีคฟารุกต้องเรียกหมอให้เข้ามาดูอาการของเมียรัก เป็นยังไงมั่งหมอ ฮาริมาเมียข้าเป็นยังไงบ้าง ชีคาอ่อนแอมาก เธอต้องได้รับการพักผ่อน ร่างกายเกิดจากการคลอดชีคน้องคนหลัง ทั้งที่แทบจะไม่รู้สึกตัว บวกกับความดีใจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ แต่ถ้าได้พักผ่อนมากๆ นางก็จะหายเป็นปกติขอรับ ชีคฟารุกจึงปล่อยให้ชีคา ฮาริมาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ โดยที่เขาเลือกเดินไปมองหน้าแดงๆ ของลูกน้อยสองคน เห็นหน้ายู่ๆของลูกน้อย ก็ต้องยิ้มกริ่ม พางคุ้นคิดว่าจะเลี้ยงดูแฝดด้วยตัวเอง หากเมียรักไม่อาจจะเลี้ยงดูได้ทีเดียวพร้อมกันสองคน นี่คงเป็นบัญชาของพระเจ้า เป็นบททดสอบบนโลกมนุษย์ที่มีทั้งความดีและความชั่วปะปนกัน ชีคาฮาริมา ร่ำไห้ปริ่มจะขาดใจ เมื่อได้ทราบข่าวร้ายที่สุดในชีวิต ชีคฟารุกผู้เป็นสามีประสบอุบัติเหตุ เครื่องบินส่วนตัวตก เสียชีวิตทันที เหล่าทหารองครักษ์และข้าราชบริวารไปช่วยกันตามหาร่างที่ไร้วิญญาณ เพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนา ร่างบอบบางใช้สองมืออุ้มลูกน้อย ข้างละคน ทารกน้อยไม่รู้อิโนอิเน ยังคงหลับตาพริ้ม ปากก็ดูดจวบจวบ เวลาที่รู้สึกหิวขึ้นมา ดวงตาฟ้าฟาง เพราะหยาดน้ำตาที่คลอเบ้า กระพริบได้หยดน้ำตาให้ไหลลงมาอาบสองแก้ม ท่านพี่ ทิ้งข้าไป แล้วข้ากับลูกจะอยู่กันยังไง เจ้าต้องอยู่ให้ได้ เพื่อลูกของเจ้านะ ฮาริมา ชีคมาริก อาริน บินมาริกี พี่ชายของชีคฟารุก ผู้จากไปให้กำลังใจน้องสะใภ้ เธอคร่ำครวญเสียอกเสียใจต่อการจากไปของสามี แต่พอร่างกายที่อ่อนแอทำให้ชีคมาริกเข้าใจในหัวใจของเธอ เหมือนกับขาดที่พึ่งและเสาหลักของครอบครัว ในฐานะของพี่ชายสามีของเธอจะต้องให้กำลังใจน้องสะใภ้เพื่อหลานๆ ท่านพี่มาลิก ข้าจะทำอย่างไรดี ตอนนี้ข้ามีลูกต้องเลี้ยงถึงสองคน ในขณะที่ข้าเองก็อ่อนแอเหลือเกิน บอกตรงๆว่าข้ากำลังจะไม่ไหว อย่าพูดแบบนั้นสิ ฮาริมา พี่จะช่วยเจ้าเลี้ยงลูกเอง ไม่ ท่านพี่ ต่อไปท่านจะต้องรักษาการแทนสามีของข้า จะให้ข้ายื่นภาระให้ท่าน ข้าคงทำไม่ได้ แต่ชีคแฝดหลานของข้าจะต้องปกครองแคว้นสารบัดต่อไปนะฮาริมา ชีคาฮาริมาหน้าสลด ใช่ ข้อนี้เธอรู้ดี แต่เธอก็รู้ตัวเองดีเหมือนกัน ถ้าจะต้องเลี้ยงลูก ที่อยู่ในวัยเดียวกันถึงสองคน เธอไม่ไหวแน่ จะหาคนมาช่วยเลี้ยงอย่างแม่นม เธอก็มองไม่เห็นใคร และไม่ไว้วางใจใครให้เลี้ยงลูกแทนด้วย สมองพันคิดถึงพี่ชายของเธอที่ตุรกี ฮาลีม ซาจาลา แต่งงานกับภรรยาสาวแสนสวย แต่เพราะอาอีซาผู้เป็นพี่สะใภ้ของเธอนั้นมีลูกไม่ได้ ตอนนี้ทั้งคู่จึงอยู่กันตามลำพัง ถ้าเธอส่งลูกชายไปให้เลี้ยงสักคนล่ะ ข้ารู้แล้ว ว่าจะทำยังไงดี ทำยังไง ชีคมาริกถาม ข้าจะส่งลูกของข้าไปให้พี่ชายกับพี่สะใภ้ของข้าเลี้ยง พวกเขายังไม่มีลูก และเป็นคนที่ข้าไว้วางใจที่สุด ข้าไม่เข้าใจ ทำไมเจ้าไม่ให้ใครช่วยเลี้ยงหลานของข้า ที่นี่มีคนมากมาย เจ้าเลือกใครสักคนที่น่าไว้ใจก็ได้นี่นา ชิคมาริคาน เพราะไม่เห็นด้วย ที่จะส่งทารกน้อยจากอกแม่ไปตั้งแต่แบบเบาะ ข้าอ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องลูกทั้งสองคนพร้อมกันได้ หากจะมีใครทำร้ายเขา ท่านพี่ต้องเข้าใจข้านะเจ้าคะ ข้าไม่ไว้วางใจใคร มากกว่าพี่ชายและพี่สะใภ้ของข้า ถึงลูกจะอยู่ห่างจากอกแม่ตั้งแต่แบบเบาะ แต่ข้าแน่ใจว่าเขาจะต้องสุขสบาย ท่านพี่อย่าลืมว่า ขณะที่ท่านฟารุกจากไป นั่นหมายถึงแคว้นสารบัดกำลังมีช่องโหว่ ใครที่คิดจะตั้งตัวแทนสามีของข้าก็มี และเป้าหมายของพวกมันก็คงไม่พ้น ลูกชายฝาแฝดของข้า ผู้ที่จะขึ้นครองแคว้นต่อจากพ่อของเขา ชีคหนุ่ม ผู้เป็นพี่ชายพยักหน้าอย่างเข้าใจ เหตุผลของน้องสะใภ้นั้นก็มีมากกว่าที่เขาจะคาดคิด เขาเองก็หลงลืมคิดถึงข้อนี้ น้องสะใภ้ของเขาพูดถูกทีเดียว ไม่อยากเชื่อว่าร่างกายภายนอกที่ดูอ่อนแอมากขนาดนั้น แต่จิตใจและสมองของเธอกลับละเอียดอ่อนรอบคอบและถี่ถ้วนมากทีเดียว ข้าเข้าใจเจ้าแล้ว ฮาริมา แต่ข้ามีคำถามว่าเจ้าจะแยกแฝดคนพี่กับคนน้องออกจากกันนานเท่าไหร่ ข้ายังบอกไม่ได้ แต่ท่านพี่อย่าลืมว่าคนที่ขึ้นครองบัลลังก์จะมีได้แค่คนเดียว ชีคาฮาริมาบอกยังตัดสินใจเด็ดขาด และคิดว่าถ้าสามียังอยู่คงตัดสินใจเหมือนเธอ เจ้าจะบอกว่าไม่ว่าลูกแฝดจะอยู่ด้วยกันหรือไม่ คนที่จะได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ จะต้องมีแค่คนเดียว และคนคนนั้นก็คือ คนที่เกิดก่อน ร่างทารกน้อย ถูกยกขึ้น และมารดาก็กดจมูกหอมแก้มนุ่มนิ่ม นั้นทีละคน แค่เธอยกลูกน้อยขึ้น เธอก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว ไม่เสมอไปนะ ฮาริมา ข้าเป็นพี่ของฟารุก ข้ายังไม่ได้ครองแคว้น ชีคมาริกแย้ง ในฐานะของแม่ของลูกแฝดจะให้ข้าเลือกใครได้ล่ะท่านพี่ ถ้าไม่ใช่ลูกคนที่เกิดก่อน ส่วนลูกคนเล็ก ก็จะเป็นผู้ช่วยของพี่ชาย เขาจะมีอำนาจไม่แพ้พี่ เพียงแต่อยู่เบื้องหลังพี่ชายเท่านั้น ในที่สุด ชีคมาริกก็ต้องพยักหน้ายอมรับอีกครั้ง เขาค้านฮาริมาไม่ลงจริงๆ เขาต้องยอมรับเหตุผลข้อนี้ของเธอ เพื่อการดำเนินต่อไปของทุกชีวิต ในแคว้นสารบัด